ประเด็นสุดท้ายของผมครับเป็นเรื่องของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม ที่ออกมาพูดสองเรื่องเนี่ยมันค้านสายตาพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับการไปบอกว่า หกศพของวัดปทุมเนี่ยที่เขามีผลสอบมาแล้วว่าเป็นเจ้าที่รัฐ แต่รายงานของกสมนั้นกลับเป็นประเด็นปัญหาที่เห็นชัดว่าเข้าข้าง ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทางการเมืองชัดเจน หลายเรื่องครับ ที่ คุณอมราเนี่ยไปตั้งข้อสังเกตมันทำให้เสียท่าแล้วก็หมดรูปครับเช่นบอกว่า ไปให้สัมภาษณ์สื่อว่าไม่รู้ว่ามีการประกาศพรกฉุกเฉินสามร้อยกว่าวันตั้งแต่เจ็ดเมษายนจนถึงยี่สิบสองธันวาคมห้าสาม อย่างเนี้ย แล้วประชาชนจะไปเชื่อมั่นผลสอบของกสมได้อย่างไร แม้แต่คนในครับอย่างพลตำรวจเอกวันชัยศรีนวลนะ เป็นกรรมการสิทธิ์เสียงข้างน้อยก็บอกว่าตัวท่านเองไม่ได้เซ็นรับรองในรายงานของกสมนะครับแล้วถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาด อาจจะต้องมีผลทางคดีทางกฎหมายคนเซ็นเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ คือหกศพวัดปทุมเนี่ยกสมไม่ได้ใส่ใจแล้วครับแต่กรณีของเอกยุทธ์อัญชันบุตรซึ่งตำรวจได้วินิจฉัยไปเรียบร้อยดำเนินคดีตามขั้นตอนพยานหลักฐานเป็นลำดับชัดเจน กลับบอกว่าเป็นฆาตกรรมอำพราง ก็เลยตั้งคำถามว่าระหว่างคดี ของคุณเอกยุทธ์กับคดีหกศพวัดปทุม วันนี้ชัดเจนว่าคุณอมราเนี่ยเลือกใส่ใจเลือกจะบิดเบือน กรณีของคุณเอกยุทธ์ทั้งที่นายสันติภาพเพ็งด้วงได้สารภาพ จึงทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าแท้ที่จริงแล้ว ผลรายงานหรือการทำงานของกสมหรือกรรมการสิทธิที่ผ่านมานั้น ก็ชัดเจนว่าเป็นการทำงานแบบทายาทอสูรจากการทำรัฐประหารนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ผมได้นำเรียนในวันนี้ครับขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับขอบพระคุณครับ